ชุติการจากบริษัทมารุบุญแอโรประเทศไทยนะคะ เป็นบริษัทเกี่ยวกับ Electronic Parts บริษัทแม่จะเป็นอเมริกากับญี่ปุ่นจอยเวนเจอร์กันค่ะ
อยู่ในพื้นที่จังหวัดกรุงเทพไหมครับ
กรุงเทพค่ะ
อยู่ในกรุงเทพ
ของเราเป็นบริษัท trading
ครับผม
จะไม่มีโรงงาน โรงงานเราจะอยู่ที่ญี่ปุ่น
วันนี้ตำแหน่งงานที่นำมา search ในรายการคือตำแหน่งอะไรครับ
จะเป็น CSR ค่ะ จะเป็น Customer Service Representative
ชื่อตำแหน่งเลย Customer Service
ค่ะ
เออ
Representative นะครับ
ค่ะ
ได้
ครับผมเดี๋ยวอนุญาตทีมงานพิมพ์ชื่อตำแหน่งไว้เลยฮะโอเคมีชื่อตำแหน่งงานที่ตรงอยู่ในตำแหน่งงานนี้ก็ไม่น้อยนะ
เดี๋ยวทีมงานพิมพ์ตรงๆได้เลยนะ
170,000 ขึ้นมา
อืม
<laughs> ค่ะ
นะครับถ้ามีตำแหน่งงานไหนใกล้เคียงสามารถเลือกเพิ่มเติมจากด้านล่างได้นะครับซึ่ง
คือตำแหน่งเราจะเป็น CSR ก็จริงแต่เนื้องานของเราอะค่ะจะเป็น
ครับ
ในส่วนของ sales co สัก 80% 90%เลยซึ่งถ้าสมมติว่าเราหา
ครับ
CSR ที่เราโพสต์เข้าไปเนี่ยหน้าที่ที่เขารับผิดชอบมันจะไม่ match กับตัวตำแหน่ง
งานโอเค
แปลว่าชื่อตำแหน่งในองค์กรเราเป็น
เดี๋ยวเรา
CSR เฉยๆแต่ว่าจริงๆแล้วตัวเนื้องานน่าจะเป็น sales co ซะมากกว่านะครับ
อาจจะไม่ใช่ โดยตรง ครับ
ใช่ใช่ซึ่งตำแหน่งของเราอะ sales co ในบริษัทก็มีนะคะแต่เขาจะทำในหน้าที่อีกหน้าที่หนึ่ง
ครับ งั้นเราปรับตรงนี้ให้เป็นชื่อตำแหน่งที่โดยตรงกับหน้าที่ฟังก์ชันงานดีกว่าเป็น
อืม
Sales Coordinator ไปเลย
อันนี้ candidate จะงงไหมคะว่าสมมติว่าเอ้ยฉันสมัคร sales co มาแต่ทำไมกลายเป็น CSR อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
จริงๆอยู่ที่หน้างานแล้วก็คำอธิบายหรือลักษณะงานคือ JD ของงานนะครับแต่ในการ search เนี่ยเราสามารถใส่
อื ม
Sales Co ได้เพราะเราจะไปเจอหน้างานที่ตรงกับเรา
อ๋อ
เพราะเราเป็นการ search หาเขาแต่เราอธิบายเพิ่มเติมได้
ค่ะค่ะ อ๋อได้ค่ะเป็น sales admin อย่างนี้เลยโอ้แล้วเจ้าหน้าที่ประสานงาน
เดี๋ยวทางทีมงานบวก sales admin ไปด้วยได้เลยนะครับ
ครับผม
นี่ผมแนะนำแบบนี้ครับว่าชื่อตำแหน่งเราเลือกเป็น
ได้ค่ะ
sales co แบบนี้แหละแต่ว่าเดี๋ยว keyword เราอาจจะไปใส่เกี่ยวกับ CSR ไปด้วยก็ได้
ครับ
นะครับก็คือ
อ๋อได้ค่ะ
จะดูเรื่อง CSR ด้วยดูเรื่องของการ service ด้วย support ด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับ
ตัว keyword ที่เราอยากเห็นในเรซูเม่ของเขามีคำไหนบ้างไหมครับ
ได้ค่ะ จะเป็นเกี่ยวกับการทำงานผ่านโปรแกรมอะค่ะของเราจะใช้โปรแกรม Oracle
Oracle
ค่ะหรือผ่าน
ครับ
SAP ก็ได้เราโอเค
ครับ Oracle ครับผม
ค่ะก็คือทำงานโดยผ่านระบบมาแล้วก็เน้นในเรื่องของภาษาอังกฤษ
โอเคเดี๋ยวทักษะภาษาไปกรองเพิ่มเติมด้านในมีตัวทักษะอื่นเพิ่มเติมที่เป็น
ได้ค่ะ
keyword สำคัญพวก ISO
จะเป็น
จำเป็นไหมฮะ
Excel ค่ะ
Excel พวกระบบ
Excel
ISO อะไรอย่างเงี้ยครับมีเกี่ยวไหมครับ
ด้วยก็ได้ค่ะจริงๆแล้วเราถึงไม่มีประสบการณ์มาเรามี train เข้ามาก็คือเรามี train ให้อยู่แล้วแต่ถ้ามีประสบการณ์ทาง
อ๋อ
ISO มาด้วยก็จะพิจารณาเป็นพิเศษ
เป็น ISO ตัวไหนบ้างนะครับ
9,001กับ14,001ค่ะ
ถ้าเราจะระบุก็ได้หรือเราจะไม่ระบุก็ได้เพราะเนื่องจากว่าเมื่อสักครู่บอกว่าเราอาจจะมี train ในเรื่องพวกนี้ให้แล้วแต่ถ้ามีมาเราก็ยินดีอะไรอย่างงี้ใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ ค่ะ
ISO 9001 กับ 14001 ครับ
เพิ่ม Outlook ไปด้วยก็ได้ค่ะ
ครับผมนี่เป็นตัวอย่างนะครับในช่องของ keyword
ได้ได้ได้
ใส่ได้ทุกอย่างเลยทักษะความรู้ความสามารถอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
ครับ
ได้ค่ะ
แม้กระทั่งภาษาก็ใส่ได้แต่จริงๆภาษามันไปกรองด้านในได้อีกชั้นหนึ่งนะ
แล้วเดี๋ยวใบสมัครคนไหนที่เขามีหลายๆโปรแกรมในคนเดียวจะถูกดึงมาให้ก่อน
เพราะในคำค้นหามันจะเป็นหรือฮะคือจะมีคำใดคำหนึ่งอยู่ในนี้ก็ได้แล้วถ้ามีเยอะสุดจะขึ้นมาเป็นลำดับแรกๆนะครับ
อ๋อ
นี่อย่างคนนี้เลยนะครับก็คือเป็นด้าน
แซฟ
sales admin นี่แหละธุรการฝ่ายขายนะครับแล้ว
ครับ
ค่ะ
ก็ มี skill เรื่องของ Excel Outlook SAP
ค่ะ
แล้วมี ISO ด้วยข้างล่าง
ใช่ ISO ด้านล่างครับ 9,001 14,001 ครบเลยนะครับ
ค่ะ ค่ะ
Excel Outlook อันนี้คือ keyword ตามที่ต้องการเลย แต่ว่าเดี๋ยวข้อมูลอื่นเดี๋ยวจะเพิ่มเติมอย่างเช่นพื้นที่ที่เขาสนใจอันนี้อาจจะแบบว่ากรองอีกทีหนึ่งนะครับ
ค่ะ ได้ค่ะ
เอากลุ่มคนก่อนลักษณะของประสบการณ์ประมาณนี้หรือว่า keyword ที่เราเจอในเรซูเม่เริ่มชัดขึ้นไหมครับกับคนที่
เริ่มชัดขึ้นค่ะ
เริ่มง่ายขึ้นนะฮะโอเค
ใช่ใช่
เมื่อสักครู่บอกว่ามีกรองในเรื่องของภาษาด้วย
ใช่
ครับอันนี้เน้นที่ภาษาญี่ปุ่นหรือภาษาอังกฤษนะต้องถามก่อน
ภาษาอังกฤษค่ะเพราะเราใช้สื่อสารภาษาอังกฤษแต่ถ้าภาษาญี่ปุ่นได้ด้วยก็จะดีมากเพราะว่านายเราเป็นชาวญี่ปุ่น
โอ้ ครับผมงั้นเดี๋ยวเราไปกรองที่ภาษาเพิ่มเติมครับภาษาอังกฤษนี่จำเป็นต้องมีผลสอบอะไรไหมครับ
ไม่ต้องค่ะเพราะว่าเรามีการทดสอบตอนที่เราคุยกันอยู่แล้วตอนสัมภาษณ์ค่ะ
จริงๆถ้าเป็นภาษาอังกฤษประมาณนี้เราเลือกได้หมดเลยนะคือจะมีผลสอบไม่มีผลสอบเราจะได้เจอได้หมดเลยก็ได้เหมือนกันนะครับ
ได้ค่ะอันนี้ก็คือเอาได้เลย
ครับผม ใช่ครับภาษาอังกฤษ
แนะนำท่านผู้ฟังไปด้วยเลยว่าก็เวลาติ๊กเลือกทักษะภาษาก็ติ๊กไปเลยนะครับ3อย่าง
ครับ บางคนอาจจะสื่อสารได้แต่ไม่ได้มีผลสอบอะไรอย่างเงี้ยก็มี
ก็ได้เหมือนกัน
เมื่อกี้กรองที่กลุ่มภาษานะครับเนื่องจากกลุ่มคนตอนครั้งแรกที่เห็นค่อนข้างใช่แล้วเราก็มากรองเพิ่มเติมเพราะฉะนั้นกลุ่มคนที่ขึ้นมาณเวลานี้ก็จะได้ภาษาอังกฤษระดับดีขึ้นไปหรือบางคนอาจจะมีผลสอบขึ้นมาด้วยจำนวนอยู่ที่ 6,600 ก็ไม่น้อยนะ
อืม ได้ค่ะค่ะ
อย่างท่านนี้เจ้าหน้าที่ประสานงานขายคือชื่อในตำแหน่งของเขาที่มีประสบการณ์มานะครับตัวของ keyword ที่เจอความสามารถด้านภาษาก็คือมีทักษะด้านภาษาอังกฤษนะครับ Excel SAP Oracle มีครบเลย
อืม ค่ะ
Photoshop Illustrator มาด้วย
โอ้ได้ออโรโคด้วยเหรอ
ครับผม PageMaker มาด้วยแล้วก็ในพื้นที่ปัจจุบันก็อยู่ในกรุงเทพด้วยนะครับประมาณนี้อีกสักท่านหนึ่งด้านล่างฮะขอดูตัวอย่างสักหนึ่งท่านด้านล่าง
ค่ะ
Project Sales Coordinator ครับผม Oracle SAP นะครับเป็น Sales Coordinator ได้ทักษะด้านภาษาอังกฤษอยู่ในพื้นที่กรุงเทพครับผมถ้าข้อมูลประมาณนี้อยากกรองอะไรเพิ่มเติมไหมครับ
ค่ะ อันนี้เหมือนประสบการณ์จะเยอะไปหรือเปล่า
งั้น
อ๋อได้ครับ
15 ปี
ไปกรองได้ครับผม
เนาะ
งั้นเราอาจจะเลือกเป็นเงินเดือนล็อกเอาไว้หรืออายุล็อกเอาไว้ได้ครับเพราะประสบการณ์เราจะเป็นขั้นต่ำมันจะเป็น
ค่ะ
ครับผม
ขั้นต่ำแต่จะไม่ได้มีเป็นเพดานว่าไม่เกินเท่าไหร่
ครับ ช่วงอายุไม่เกินเท่าไหร่ได้ครับ
อยากได้25 ถึง 35ค่ะ
25 ถึง 35 งั้นคนที่อายุน้อยกว่านี้หรือมากกว่านี้1เดือนขึ้นไปก็จะหายไปนะครับความสามารถทางภาษายังได้อยู่นะครับในข้อมูลคำ keyword ก็ยังมีอยู่แล้วก็กรองด้วยอายุแล้วอายุก็จะเป็นตัวหนึ่งที่ช่วยกรองในเรื่องของฐานรายได้ได้ในระดับหนึ่งเหมือนกันนะครับจากประสบการณ์
ค่ะ อืม สี่ตัว
Sales Admin Officer ครับทักษะด้าน
ครับ
ค่ะ
ภาษาอังกฤษไทยเกาหลีได้ Oracle ได้
อืม
MRP ได้ SAP ได้ Excel นะครับได้ Photoshop ได้
อืม
Microsoft Office ทั้งหมดเลย
ค่ะ
แล้วก็อยู่ในพื้นที่กรุงเทพด้วย
ดีขึ้น <laughs> ช่วยได้เยอะมากจริงๆค่ะใช่ใช่เพราะว่าไม่งั้นน่ะมันจะเป็นพวกแบบ
ขึ้นเนาะมันไวขึ้นใช่ไหม
customer service ที่อยู่ตามเคาน์เตอร์
ครับ ครับ
ต่างๆแล้วก็จะเป็นแบบในเรื่องของสายการบินจะเข้ามาสมัครเยอะมากเลย
ครับ เนื่องจากอาจจะเป็นเพราะว่าเราใส่ชื่อตำแหน่งเป็น CSR เหมือนตอนแรกแล้วค่อ่นข้างกว้างอะไรเงี้ยครับอันนี้ก็เป็นอีกวิธีหนึ่งนะเราใส่ชื่อตำแหน่งเมื่อสักครู่นี้อย่างที่แจ้งมาเลยว่าเอ๊ะอยากได้แบบตำแหน่งลักษณะงาน
ใช ค่ะ
8-90% เป็น sales co อ่ะใส่ชื่อ sales co ก่อนเลย
ก็ใส่เซลโคไปเลยดีกว่า
คือโคใช่มันจะ match กับ company มากกว่าเนอะ
ใช่ครับเพราะว่าชื่อตำแหน่งแต่ละที่อาจจะแตกต่างกันแต่ว่าดูที่หน้างานเป็นหลักว่าทำหน้าที่อะไรก็ช่วยได้งั้นเห็นข้อมูลแบบนี้น่าจะ happy ขึ้นไหมครับ
happy เลยอันนี้คือแบบอยากได้เลย <laughs> อยากเรียกเลย
ครับ
ไปใช้ keyword ประมาณนี้ต่อได้เลยนะครับ
<laughs> อยากเรียกเลย
ได้ค่ะขอบคุณมากเลยค่ะ
ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ครับ